โอกาสไม่ใช่อุบาท ให้นักร้องอุบาทกูรู้ว่าปรือ นับตั้งแต่โอกาสนี้เป็นต้นไป ฉันจะได้พบกับ ศิลปินผู้ที่มาด้วยความสามารถ ศิลปินคนนี้เขามาแรง แซงทางโค้ง หัวบงหลัก จมหลักเลือด เดือดพุดพุด สุดจะเขาเผาต่อรือเฮ้ย นักร้องอะไรเป่า ตั้มไก่โต้จุน บายไตมึงปากไอ้ดีที่โตกูยอมรับว่าเรื่องเป็นกูชกประกาศนักร้องกูไม่กล้าจำนาน ไม่จำนานเออ กูไม่จำนานกูต้องปากตาลาปากนังดูได้มึงเออแต่กูก็อยู่ที่ก็ตำนังที่น้อยแค่โรงการรัฐตรงนี้อ่าอันที่ก็ตำนังเออ นายมึงปากเลยที่โตเจียงล่อล่อเจียงมันหนาที่ปลุม หันเจียงให้ชัดเจน อืมเพราะนั้นเขาจะจัดได้ได้กูปากเลย
บริษัทสง่ามงคลครีมจำกัด ภูมิใจเสนอ ละครรักโรแมนติกเรื่อง
รักโรแมนติกหลังร้อย
ฆ่าล้างโลก
รักกันป่าดอย ตอนชอบตัวนั้น
ดึกสงัดของเช้าวันหนึ่ง มีชายแก่ในวัยหนุ่มผู้หนึ่ง
ไอ้ร้อย
ขี่ม้าดำตัวสีขาวผ่านมาตรงนี้ พระเอกหนุ่ม เมื่อมาเจอกับคู่อริที่เคยทะเลาะกันมา ก็มีความโกรธแค้น ก็เลยชักดาบออกมายิง
น้ำใต้โห้งยิงกับดาบ
ยิงไปหนึ่งนัดซ้อนๆ พระเอก มันนึกได้ว่าเราทำความผิดแล้ว กลัวเจ้าหน้าที่จะดำเนินทางกฎหมาย ก็เลยตัดสินใจวิ่งขึ้นบนปลายไม้ ไปฉวยเอากิ่งตายนึกว่ากิ่งพุก หล่นลงมาในหนองแห้งน้ำคุ้ง
เดี๋ยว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 ตี แล้วน้องแห้งแล้วน้ำกุ้ง ไปเดี๋ยวใจป้าจะต้องอ้าว ยังกันเลยจะได้ป้าตกใจนายเนี่ยผมสร้างได้ต้มหัวป้า นั่งจะเริ่มนี้
พระเอกหนุ่ม เมื่อพลัดตกลงมาในหนองน้ำนั้น ก็หาวิธีการที่จะออกจากหนองน้ำนี้ได้ พระเอกหนุ่มของเรา ตัดสินใจลุกขึ้นได้นั่งวิ่ง
นั่งวิ่งเดี๋ยว ไอ้ไรนั่งวิ่ง ไอ้ไรนั่งวิ่งทอดนี่ แล้วทอดกันทอดพวกนั่งวิ่ง แล้วไม่ไปปากด้วย
ลุกขึ้นได้ถอด
รู้ตายโอ้ เออนั่งวิ่งเออ
ลุกขึ้นได้นั่งวิ่ง เขาวิ่งออกจากหนองน้ำมาประมาณสิบเมตร ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
ไอ้ไรแกเจ้นั่นว่าทอดนะเห็นไปได้ติ้งกิโลละ เปลี่ยนก็เปื่อ
พระเอก คุณนิดหน่อยเมื่อยล้ามันทั้งวันเหลา เพราะตะวันใกล้จะตกดิน พระเอกหนุ่มของเราก็เดินมาเจอต้นมะพร้าวหลายต้นเป็นทิวแถว แต่มันแปลกมาก แปลกตรงที่ว่าบนต้นมะพร้าวมันไม่มีลูกขนุนเลย